สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ อีกแล้วหลังที่จากหายไปนานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแบตรุ่นใหม่นะครับผม เพิ่งออกมาจากท้องตลาดแล้วก็มีราคาถูกกว่าพวก เอ่อ Ingco หรือ Total นะครับ ก็ จะ JADEVER ผมไม่แน่ใจภาษาอังกฤษนะครับผม ยี่สิบโวลต์เอ่อโวลต์ max นะครับ ก็รุ่นใหม่รุ่นตัวนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็จะรีวิวทิ้งไว้นะครับสำหรับเพื่อนที่คิดจะซื้อแบต แล้วก็ได้ราคาถูกกว่าของ Ingco หรือ Total นะครับเขาการันตีว่าใช้งานกับอุปกรณ์พวกนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อาจจะพูดชื่อผิดไปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับผมรีวิว คนเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องอาจจะ นิดนึงนะครับผมครับโอเคครับ ก็ใส่ของเอ่อ Total นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวเรามาของ Ingco กัน ครับส่วนของ Ingco นะครับ โอเคครับก็ใช้งานได้นะครับผม ก็สำหรับใครที่คิดจะซื้อหาแบตตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ราคาถูกกว่า ในท้องตลาดมากนะครับ ก็ตกหนึ่งก้อนหนึ่งพันพันหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ได้โค้ดลดก็ถูก ก็ว่าจะซื้อเก็บไว้อีกสองสามก้อนนะครับผมเพราะ อุปกรณ์พวกนี้ใช้แบตตลอดนะครับ แล้วก็ใช้ไปนานๆก็มีการเสื่อมของมันนะครับผมก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับสำหรับใครที่ซื้อแบตก็ ลองมองหาตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้กับทั้ง Total ของ Ingco แล้วครับของของตัวเขาเองนะครับ ส่วนเรื่อง ระยะการเวลาการใช้งานนี้ก็ต้องขอดูอีกทีนะครับว่า ใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่าคงได้นานอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้า รีวิวเข้ามาดูรีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ส่วน เอ่อก็ฝากติดตามแล้วสักนิดนะครับ ผมก็ รับชมกันมาเกือบปีกว่าแล้วก็ได้ผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม